สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อ
เกียน
พ่อครับพ่อแก่นนะครับ
พอแกน บ้านหนองสลา
อ่าตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองศาลา ตำบล
หน้าเฟี้ยงครับ
นามะเฟืองอำเภอ
เนี่ย
อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผมมามาเปิดราคาควายนะครับ คอกของพ่อแก่นนะครับผม ควายตัวนี้มีชื่อบ้างไหนครับพ่อครับ
กล้วยตัวนี้โมลา
สายมูลาครับ
ครับสายโมลา
สายมูลา
สอดโมลา
มูลามีชื่อปะครับ ตั้งชื่อไปให้บ่
บ่ครับเป็นโมลาเลย
<laughs> เอิ้นมูลาเล่นบ่ครับอ๋อ สายมูลานะครับผม เอิ้นแต่อีมูลา อัตลักษณ์นะครับมีนะครับผมตาแต้มแก้มจ้ำนะครับมีอ่องข้อนะครับผม สวมถุงเท้าขาวกำไลคาดดำครับเล็บดีนะครับ
ครับ
อ่าเล็บดีนะครับ ความงามความสูงอยู่เท่าไหร่นี่ครับผม
ร้อยสี่สิบบวกครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบบวกนะครับ สถานะเป็นยังไงครับตอนนี้ท้องเพิ่น
ฐานะท้องทับมาเก้าเจริญครับ
ท้องทับเก้าเจริญไว้นะครับ
ครับผ่านแล้วครับ
อ่าทับเก้าเจริญ ผ่านรอบแล้วนะครับ
ครับผ่านในสองเหรียญแล้ว
อ่าได้สองเดือนนะครับผม
สองเหรียญกว่าแล้ว
หางก็ เงาลามดีครับ เบื้องหางครับ ของพ่อแก่นเดี๋ยวเบื้องหน้าตาครับผม เบื้องหน้าครับเขาครับผม เขาอุ้มบาทบ่เนี่ยพ่อ
ครับ
เพื่อนเดินหนึ่งสี่บ่ครับ
แม่นครับ
อ่าเขาอุ้มบาทนะครับ ลักษณะของเขาอุ้มบาท ครับ ข้อแตกต่างพ่อผมขอถามเพิ่มเติมเพื่อเป็นความรู้ให้ชาวเกษตรกรเนาะ
ครับ
ข้อแตกต่างนี่ควายมูลากับควาย ไทยบ้านเฮานี่ เป็นจังไดครับ
กล้วยตัวนี้มันสอดพามากกล้วยแม่แม่มันสอดกันโมลาพรไทย
พอไทย
ครับ
แม่มูลานะครับ
ครับ มันเลยสอดออก
ครับผม
เป็นลูกครึ่ง
เป็นลูกครึ่งนะครับ เนื่องจาก หน้าขนตรงหน้าผากนี่มั้งครับว่า
ครับ
อ่าขนสีสีแยกหลายๆเนาะ
สีอะไร
อ่าสีหลายๆเนี่ย
คือว่า สายเลียนของนิโก้กันนี่นานพากัน
<laughs> ครับผม ควายมูลาหรือควายนิโกนะครับ
เขาเลยสอดว่าสอดโมลา ที่เป็นใช่กับว่าแมนที่เป็นนิโก้กับว่าแมน
ครับ เขางามดีนะครับ
เขาก็งาม
อ่าเขางามอ่องข้อนะครับ
กล้วยเลี้ยงไง
อ่องคอผูกโบครับผม
ครับ
เมืองเอือมะพร้าวครับอ่า ควายเลี้ยงง่ายกินยาเก่ง
ครับ
ลูกเที่ยวไหนแล้วครับนี่
ลูกตัวสองนี่ท้องครับ
ลูกที่สองลูกแรกเพื่อนได้ครับ
ลูกแรกเป็นขายไปแล้วครับ
อ๋อแบ่งขายไปแล้วนะครับ
ครับ
แบ่งขายไปแล้วนะครับ บอกราคาไปหลายบันไดครับนี่ครับ
เปิดไปหกสิบเก้าครับ
หกสิบเก้า
ครับ
ว้าว สิบ่เฮียอีหลีวะนี่
บ่แพงหรอกครับ ฮะ
คือว่าไว้ถือแค่นี้ สิบ่เฮียอีหลีบ่พ่อนี่
เพิ่นเอาไปรู้
ราคาเป็นแต่ฟังเนี่ย หกหมื่นเก้าเนี่ยบ่ครับ
หกหมื่นเก้าพัน
บ่เคยเห็นร้อยสี่สิบหกหมื่นเก้านะครับ
เอาถือเก่าแม่ใช่แล้วบอกแล้วนี่
<laughs> ควายสูงร้อยสี่สิบหกหมื่นเก้าบ่เคยเห็นนะครับผมนี่
ครับ ขายถือ
ตั้งแต่ผม อ่า
มีตัวเดียวนะ
แต่ผมทายมานี่พ่อ <laughs> ถ่ายรับโทรศัพท์รถด้วยครับนี่
ครับ
ผู้ใดท่านกับท่านนะครับ
เปิดไปหลายไม่ได้เจ็ดสิบห้าจริง
<laughs> ต่อรองได้ปะครับนี่
ได้ครับ
หกหมื่นเก้าต่อรองได้อีก
ครับในนิดหน่อย
โอ้ ได้นิดหน่อยนะครับผม
มีใบพร้อมเรียบร้อย
ทับเก้าจะเลื่อนมีใบนะครับ ทับเก้าจะเลื่อนมีใบ
อันนั้นก็เหมือนเจ้าเจ้าไปจิ้มกันไปได้ครับแม่เนี่ยมันจีเอาไป
<laughs> ข้อของพ่อมีอีกตัวนี่ครับ
มีกล้วยอยู่เดี๋ยวนี้เหลือกล้วยอยู่หา
เหลืออยู่หาเปิดเบิร์ดป่ะครับ
เปิดเบิดแล้วครับ
อ่าเปิดเบิร์ด เดี๋ยวเบอร์โทรนะครับจะเอาไว้
ศูนย์
ท้ายๆคลิปนะครับผม
เก้าสาม
เอาบอกบอกเลยมันพ่ออ่าศูนย์เก้าสาม
ครับ ศูนย์ห้าแปดศูนย์
ศูนย์ห้าแปดศูนย์
เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ดนะครับพ่อแก่นนะครับผม เดี๋ยวไปชมโค้มต่อไปครับหรือตัวต่อไปนะครับผม มาชมตัวที่สองครับ แม่ยังครับมีซื้อป่ะครับนี่ แม่ยังนี่ครับ
แม่เอียนคุณ
แม่คูณนะครับ
ครับอีคุณซื้อ
แม่คูณเดี๋ยวผมยางมาข้างนี้มันย้อนแสง แม่คูณเป็นเสื้อสายมั่งไหนครับพ่อ
สายอุดรนะครับ
สายเพชรอุดรนะครับ อ่าสายอุดรนะครับ อ่ามีอ่องข้อนะครับผมแก้มนะครับ ตาแต้ม มีให้เห็นนะครับ อ่าก็บ่ได้ชัดเจนหลายนะครับผม <coughs> เบื้องหน้าเขาครับผม ความสวยงาม ของหน้าตา สวมถุงเท้าขาวครับ ความสูงยุ่นหลายบันไดนี่พ่อ
ร้อย สามสิบแปดสามเก้าสี่สิบจักรวาลมันร้อยสี่สิบผุนละเดี๋ยวมันเอ็นลงมาแล้วมันท้องไง
มันเอ็นมันท้องใหญ่บ่ครับอ๋อแต่ว่า
ครับ เจ็ดเดือนกว่าแปดเดือนเนาะ
ร้อยสี่สิบอยู่เนาะ
ครับ
อ่าร้อยสี่สิบนะครับ
บวกร้อยสี่สิบนี่แหละ
อ่า ร้อยสี่สิบท่อง
ต่อมา ครับ
ท่องจักเดือนครับนี่
เจ็ดเดือนแปดเดือนเจ็ดเดือนกว่า
ท่องเจ็ดแปดเดือนนะครับ
เจ็ดเดือนแปดเดือนมันไกลแล้ว
ท้องที่อะไรเลยพ่อ
อันนี้เขาว่าตัวที่สามอยู่ในท้อง
ตัวที่สามอยู่ในท้อง
มันมีลูกติดนั่นลูกมันของบักเบิ่ม
ลูกเบิ้มนะครับ
ครับแต่ว่ามีใบนี่แต่ว่าเขาให้ แปดเจ็ดหมื่นเปอร์เซ็นต์
อ๋อบอบอมีใบแต่ว่าว่าเป็นลูกเบิ้มเนาะ
ครับ
อ่าเป็นลูกเบิ้ม
คนมาเบิ่งใส่เพชรบูรณ์มากเขาว่าลูกเบิ่ม
ลูกเบิ้มครับอ่าเดี๋ยวนี่ขายโคมเนาะพ่อ
ครับ ครับโค้ม
ขายโคมแม่ลูกนะครับแล้วก็อยู่ในท้องอีกนะครับสองตัวเครื่อง
ครับ ครับ
สองตัวครึ่งนะครับร้อยสี่สิบความสูงใกล้คลอดแล้วครับผม เบิ้งเล็บเบิ้งแข้งเบิ้งขาครับอ่าเล็บดีนะครับ อ่าเล็บงามดีขนาดครับผม ชิดกัน แข้งขาดี แม่คูณนะครับอ่าแม่คูณกับลูกเดี๋ยวเบิ้งลูกเพื่อนนะครับ
พูดครับ มันลูกมันครับ
นี่ลูกเพื่อนกินยาอยู่นี่ครับ ลูกพ่อเบิ้มพันล้านนะครับ ลูกจักเดือนนี่พ่อ
ก็ได้ปีนี้
ลูกปีนะครับอ่าประมาณ สิบสองเดือน นะครับ
แล้วลูกมันก็ให้หกหมื่นกว่าแปดสิบหมื่นบ่ขาย
เขาเพิ่นสิมาแบ่งนะบ่พ่อเขาสิมาแบ่งลูก
ครับ เจ้ามาแบ่งเอาลูกมันบ่เลิกบ่ขาย
ลูกแม่เนาะ
ลูกแม่ครับ
โอ้ลูกแม่ยังตั้งหากบ้าน นะครับลูกพ่อเบิ้มนะครับ แต่บ่มีใบ
ครับบ่มีใบแต่ว่าเอาตาเขาเอาตามาเบิ่งเอา
นะครับบ่มีใบยืนยันแต่ว่าอ่า ครับผม อ่า
ซุ่มมันในห้อยคุ้ยงามไม่ยอมมาเบิ่ง
ครับ
ว่าแม่นนี่แหละลูกเบิ่ม
ครับ
มาจากกัน จังหวัดเลยกับแม่นเขาจังหวัดเลยแล้วมาให้ก้อนหมูบ่ต้องไปบอกไผว่า
มาแต่เลยมาเบิ่งนะครับ อืม สิมาแบ่งลูก
น่ะลูกเบิ่มแท้
ครับผมออกนมไปล่ะ
ออกแล้วครับ
ออกโดนแล้วเนาะ
เพราะว่าแม่นท้องหลายเดือนแล้ว
แม่ท้องหลายเดือน พกหางนะครับเต็มดีนะครับ หางขี้เกียม ว่าไปหลายเป็นไหนครับโคมนี่
ผมนี่ผมห้องไปเศร้าหนึงครับ
โคมแม่คู่นะครับอ่าเศร้าใหญ่นะครับผมยี่สิบหมื่นเนาะ
ครับยี่สิบหมื่น
อ่าสองแสนนะครับ
ต่อได้
อ่าต่อรองได้นะครับ
ครับเขาเจ้าให้ราคาไว้เหรอให้หกสิบแปดเลย
ต่อได้เบิดมือ
ครับ
<laughs> งามนะครับลูกก็อ้วนดีนะครับ อ่าลูกอ้วนสมบูรณ์ดี ครับ เดี๋ยวไปดูอันนี้แม่คูณนะครับอ่าแม่คูณกับลูก แม่คูณกับลูก ยี่สิบหมื่นครับ ตัวต่อไปครับควายดอน
รอนค่อยเพียกครับ
นะครับควายเผือกนะครับ แม่ยังครับนี่
เยื่อ แก้ว
อ่าแม่แก้วนะครับ แม่แก้ว ตัวเดียวโดดๆนะพ่อ
ครับ
ตัวเดียวโดดๆครับ
ม่านทับบักแก้วขวดทับบักแก้วขวนไป โคบตัว
โค้มตัวเลยมันแบบ
ครับแก้วขวน
โค้มตัวแก้วขวัญนะครับอ่า จักเดือนแล้วครับ
ได้สามเดือนสี่เดือนนี่แหละ
ได้สี่เดือนนะครับประมาณสี่เดือน
ประมาณสี่เดือน เพราะว่าสี่ของเขาเขาว่าได้เดือนกว่า
อืมครับ
ผมมาเลี้ยงนี่ก็สองเดือนกว่าแล้ว
ครับ พ่อผมถามเพิ่มเติมนะ
ครับ
การลักษณะการเบิ่งควายดอนนี่ มีการเบิ่งแตกต่างกันจังใดกับควายสาย
ก็ส่วนมากเขาเจ้าก็จะเบิ่งเล็บเบิ่งหยังควายดอนส่วนมากเล็บควายดอนเป็นเล็บบ่งามมันสิเป็นเล็บกล้วยกันนะ
สีดำ ครับ
เขาเจ้าสิเบิ่งควายดอนส่วนมากมันสิเล็บปลายกันอันตัวนี้บ่ปลายหรอกครับ
อ๋อครับผมสิเบิ่งเล็บสิครับ
ครับเขาเจ้าเบิ่งกับมันสิออก
ก็คือ อืม
ดำๆหลายบ่จัง
ดำๆคือเม็ดถั่วอยู่ดังนี่ครับ
ครับ ครับครับนี่
อืม
อันนี้มันสิมีปานอยู่หน้าผากคุณ
จะมีปานอยู่นะครับ แม่แก้วนะครับ แม่แก้วแม่ม่าน
ครับ อันนี้เปิดไว้แปดสิบห้า
แปดสิบห้านะครับโอ้ราคานะครับพอฟังนะครับเกษตรกรเงื่อมถึงความสูงหลายปันไดนี้พ่อ
ความสูงร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบเก้านะครับ
ครับ
อ่า ร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะครับ เบิ่งจากความสูงบรรยากาศดีติดภูเขา เห็นภูเขานั่นมันครับ เล็บดีนะครับการเบื้องการเบื้องควายดอนกับที่นี่เล็บมันอยู่ควายกันเนาะส่วนใหญ่อ่าอันนี้ครับผม
ครับ ครับ ส่วนมากมันเล็บกล้วยกัน
เล็บควายกันแต่
แต่ว่าตัวนี้พันบ่เป็น
ครับผมแต่แม่แก้วนี่
กล้วยทองแรก
ดีครับอ่าควายท้องแรกนะครับอ่าควายท้องแรก
กล้วยสาว
ควายสาวแม่แก้วนะครับ
ทองแล้ว
เปิดไว้แปด
หมื่นห้าพัน
หมื่นห้าพันนะครับ แปดหมื่นห้า เบื้องด้านหลังนิดนึงครับ เบื้องด้านหลัง อ่ากกหางก็ใหญ่งามดีนะครับ ครับผม ยังอีกแม่หนึ่งบ่ครับ
ครับเหลือไม่นั่งครับ
อ่า อีกแม่นางหนึ่งนะครับ แม่หยังครับนี่ แม่หยังครับ
อืมขวัญครับ
แม่ขวัญ
อืมขวัญ
มิ่งขวัญนะครับ
ครับ
อ่ามิ่งขวัญนะครับ เป็นควายเชื้อสายมาจังไหนครับ
ของเพชรอุดรครับ
เพชรอุดรเหมือนกันนะครับโอ้ขนยาวดี ขนยาวดีควาย
ปีกว่าครับ
ปีกว่านะครับ อ่าปีกว่า โอ้หน้าผาก
งามครับ
โหนกนูนงามดีครับผมอ่า
ตาคล้ายลูกซูโม่
นะครับ คล้ายๆลูกซูโม่นะครับพอมันบอก
หน้าตา
นะครับตา
หน้าตาลูกซูโม่ส่วนมากมันเป็นนาง
หน้าผากเขางามดีครับผมอัตลักษณ์มีนะครับผมตาแต้มแก้มจ้ำมีอ่องข้อนะครับ
ครับ
ชัดเจนนะครับเบื้องเล็บครับผม
ครบเบิดอยู่ครับ
อุดมทรัพย์นี้ควายไทยนะครับครบนะครับ ความสูงอยู่หลายปานใดนี่ครับ
ร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหก
ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับควายประมาณปีกว่าๆนะครับความสูงขนาดนี้ละ ครับ เล็บดีหางยาวครับ กวงหางใหญ่ ดูเล็บครับ กวงหางใหญ่ดีครับ นี่ ราคาครับพ่อ
เปิดไปหกสิบเก้าครับ
เปิดไว้หกสิบเก้าเหมือนกันนะครับผมอ่า ราคาดีนะครับอ่าเสื้อสายมาดี
ครับสายอุดร
นะครับผม สายเพชรอุดรนะครับสายเพชรอุดรมันบอกว่าให้เบิ้งหูว่าสั่นเอาเดี๋ยว ทายตรงหูให้เบิ้งนะครับผม หูจะหักไปด้านหลังนะครับเล็กน้อยนะครับ
มหักหลาย
ครับผม หกสิบเก้า บ้านนี้บ้านยังพ่อ
บ้านหนองสลาครับ
บ้านหนองศาลาตำบล
สลา สว่างตำบลนาเฟือง
นามะเฟือง
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผม
จังหวัดหนองบัวลำภู ครับ
ข้อของพ่อแก่น
พ่อแก่นครับ
ครับผมเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ให้พี่ให้น้องเพิ่นชมอีกครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์ห้าแปดศูนย์
ศูนย์ห้าแปดศูนย์
เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ด นะครับผมพ่อแก่นผู้ใดสนใจนะครับอ่า
ครับ ผู้ใจ ใจโทรมาถามเลยครับ
<laughs> โทรประสานงานกับพ่อแก่นเลยนะครับผมอ่า
ครับ
ควายมีแต่ ตัวดีๆครับผมราคากับเกษตรกรเอื้อมถึงครับผมผู้ใดสนใจอยากได้ควายไปเลี้ยงนะครับ งามดีครับแม่นี่ก็งามเบิ้งเออพวกเผาเพิ่น ครับ
ข้างนี้ครับ
ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผม
ครับ
อ่าขอขอบคุณเกษตรกรอ่า อยากเลี้ยงควายนะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับผมบ่ว่าสิอยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะครับหลายๆประเทศที่เบื้องช่องของผมอยู่นะครับผมขอขอบคุณกำลังแรงใจนะครับทุกๆการติดตาม ที่มีให้กันนะครับผม ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับสำหรับคลิปมื้อนี้นะครับผมข้อของพ่อแก่นนะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ